คือมันจะมีลุ่มโลกไง เขามันจะมีลุ่มโลก
ซึ่งลมออกก็ต่างกันเลย
ตั้งเขาไม่มีรักลำรักลำรักบา
ไม่เดี๋ยวคนเขาจะเหยียบเอา เราก็กั้นไว้ก่อนแล้วให้เจ้าหน้าที่เข้าทำงาน ใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้ยเอาเชือกมายังออกมาไม่ได้เลย ปัด
บางที่
ตรงนี้อย่างมัน นี่ต้องกันเนี่ยนี่ต้องกันเลย
อะไรวะนะแบบเสียบ ไอ้นั่นเขามัดเสียบ
ไอ้มัน กันในด้านเล่ว่าลุ่มไหน
ใกล้เลยเหรอถ้าว่ามันใกล้ลุ่มนวล
มันว่าเนี่ยอยู่นี่มัน
มัน
ลบลัง มันจะคุยลบลัง
ลักษณะอย่างนี้มันไข่แล้ว ถ้ามี แบงหน้าที่ของทุกเราที่เราใต้ฝาตาม
แล้วก็มาห้าปิงทะเลกามาดครับ
จึงมาพบเออ
ก็ลงมาเดินเล่นเรียบใจฟังนะครับว่ามันมีไหม
อืม
ซึ่งทีนี้ก็เอาโดรนมากัน
อ๋อ
เพราะว่าพอหัวเช้าปุ๊บวิวมันสวยอะครับก็เลยว่าจะไปบินโดรนนะครับเอารูปไปโปรโมทการท่องเที่ยวของเกาะลิบง
อืม
ซึ่งพอมาเจอปุ๊บเราเจอรอยเลยครับ
ก็เลย
เจอรอยใกล้เจอรอยเต่าเลยเต็มรอยเต่าเลยแต่แบบก็คือก็แปลกดีเหมือนกันมันมีไล่รอยไล่ลุ่มนะครับ ก็เลย ทำได้ไม่ทุกแจงไปที่กรมทรัพย์ครับ
จึงมาพบ
กรมทรัพย์
มาพบก่อนเลยใช่ไหม
พอไปจูน
เอ็นใช่ไหมคะ
ซึ่งทีนี้พ่อประตูบอกว่าให้แจ้งกับหัวหน้าชัยพฤกษ์เลยครับเพราะว่าหัวหน้าชัยพฤกษ์นี่ก็ดูแล
เอ็นรัง
ส่วนเกาะลิบงอยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือได้กันได้ตัวหาหัวหน้าชัยพฤกษ์
อืม
ก็พอโทรปุ๊บนี่ก็หัวหน้าก็ active เร็วมากับทั้งลูกน้องมาให้มาดูแลเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งทีนี้นี่ก็นี่ตอนนี้ก็คือเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้กรมทรัพย์เต็มหมดแล้วผมรู้สึกดีใจนะครับดีใจว่าจริง ๆ เราอยากให้เต่าลุ่มนี้มันฝักเป็นเต่าขึ้นมาให้ได้ แล้วก็เราอยากเห็นว่าแบบมีลูกเต่าลงไปในทะเลนะครับผมว่ามันจะช่วยไล่เรื่องครับเรื่องการกระตุ้นการอนุรักษ์นะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
ผมมองว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะทำให้แบบคนมาเที่ยวเกาะลิบงแล้วก็ ทำให้แบบมีเศรษฐกิจของบนเกาะดีขึ้นด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะหลังจากนี้จะช่วยกันดูแลเป็นปรือมั้งคะ
คือผม ไปทำงานในภาคอุตสาหกรรมมาครับก็เริ่มอิ่มตัว ตอนนี้ผมก็พันตัวเองกลับมาอยู่บ้านครับ
หลังจากนี้จะช่วยกันดูแลเป็นปรือมั้ง
ก็มา ทำธุรกิจอยู่ที่เกาะลิบงนี่แหละครับทำธุรกิจการท่องเที่ยว
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนหนึงเนี่ยพอเราอยู่บ้านปุ๊บเราก็ได้ช่วยเหลืองานในหลายเรื่องครับอย่างเช่นพวกงานทรัพยากรงานอะไรวันนี้ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้โชคดีที่ว่าได้มาเจอ แล้วก็เราก็ได้ประสานงานกลับไปถึงหน่วยงานราชการ ซึ่งหัวหน้าชัยพฤกษ์นะครับก็ active ดีมาก
ค่ะ
คือ ลงพื้นที่ทันทีเลยครับ
ค่ะ
มันมีข้าวพายุนตายหมากันนะครับแล้วก็เต่าทะเลนี่ก็คิดว่าที่เกาะลิบงมีเต่าเยอะครับ
อ่าค่ะ
ก็คือการที่เต่าขึ้นมาวางไข่นี่มันเห็นเรื่องของความสมบูรณ์ของพื้นที่ด้วยครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเราก็ถ้าเกิดว่าแบบคือการที่เราช่วยเหลือธรรมชาติธรรมชาติก็ช่วยเหลือเรานะครับ
ค่ะ
ใช่ไหม เราดูแลพายุเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวมาดูแลก็มาเล่พายุนมาสร้างรายได้ให้คนเกาะลิบง
ค่ะ
เราดูแลเต่าเนี่ยเดี๋ยวสักพักเนี่ยก็คือเต่าเนี่ยมันก็จะสร้างรายได้ให้กับคนบนเกาะเหมือนกันครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราดูแลธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติก็ดูแลเราครับ
ค่ะ มีทั้งหมดกี่หลุมอะคะ
ตอนนี้มีกี่ลูกซ้ำไหม มีซ้ำลูก
อ๋อ 3 หลุมค่ะ
ซ้ำครับ
ต้องขุดเลยนะ
ต้องขุดน่าจะต้องให้เขาเจ้าหน้าที่เขาดูขุดนะครับ
ค่ะ
ขุดดูว่ามันจะมีไข่เต่าไหม
อืมค่ะ
ครับลองดูว่ามันจะมีไหมเพราะว่าวันก่อนเนี่ย เมื่อวันที่16อ่ะ ธันวานี่เรามาครั้งนั้นคือ ตอนนั้นเนี่ย ตะกรวดมันกินหมด
อืมค่ะ
ครับที่วันนี้เนี่ยเราก็ น่าจะต้องขุดดูว่ามันจะมีไข่อยู่ไหม
อืมค่ะค่ะ
ครับ
ทำไงต่ออะคะ
ครับคือ คาดโดยคร่าวๆว่าในรอบ10 ปีครับที่เพิ่งเจอนะครับ
ค่ะ
และก็เมื่อกี้ร่วมกับ เขตห้ามล่าลิบงกรมอุทยานนะครับร่วมกับ ทางเจ้าหน้าที่ทช.นะครับเราก็ทำการค้นหาครับค้นหา แล้วก็เราก็เจอนะครับ เจอเมื่อกี้คาดว่าน่าจะเป็นเต่าตนุครับเพราะว่าลักษณะไข่เนี่ยไม่ใหญ่เกิน
หลุมนี้ประมาณกี่ฟองได้คาดว่า
นะครับเมื่อทีนี้เราดูแล้วว่าตรงนี้ครับน้ำจะท่วมถึงน้ำใหญ่จะท่วมถึงอีกไม่กี่วันเพราะฉะนั้นเราจะต้องเคลื่อนย้ายไข่เนี่ยครับขึ้น
ค่ะ
ให้พ้นกับน้ำทะเลที่มันสูงสุดเนี่ยเดี๋ยวจะท่วมแล้วเขาจะตายนะครับ
ค่ะ
ไข่จะเสียเราก็จะเดี๋ยวจะทำการขุดแล้วก็นับจำนวนแล้วก็นำเขาไปขึ้นไว้บนที่สูงนิดนึง
อืม
แล้วก็ต่อไปเราก็จะจัดเวรยามเฝ้าระหว่าง 24 ชั่วโมงในระยะเวลาประมาณ 40 วันนะครับแล้วก็เรามีวัสดุเป็นคอก เป็นไม้ไผ่ทำเป็นคอก
อา
ประมาณสักเมตรครึ่งคูณ2 เมตรประมาณนี้ครับเพื่อที่ป้องกันสัตว์เข้ามาคุ้ยเขี่ย พวกตะกรวดอะไรพวกนี้ครับ
อืม อาค่ะดูสภาพพื้นที่แล้วมีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็คิดว่าเต่ามันอาศัยอยู่เยอะมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็คาดว่ามีความอุดมสมบูรณ์ดีขึ้นครับ ก็เมื่อประมาณ2 วันที่แล้วเนี่ยครับเราเจอเต่าตนุตัวเมียนะครับไปเกยตื้นอยู่บริเวณแหลมจูโหยเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเนี่ยก็เลยนำกันลงไปในทะเล และวันนี้เนี่ยครับเป็นวันที่เราติดตาม สดดูไข่เต่ามาเพราะเมื่อวันที่16 ธันวาคมที่แล้วเนี่ยครับเราก็เจอหลุมอย่างเงี้ยครับแต่วันนั้นที่เรามาเนี่ยครับ ตัวตะกรวดเนี่ยมาแย่งกินไปก่อน ทีนี้หลังจากนั้นเราก็ติดตามกับชาวบ้านพี่น้องตลอด จนมาวันนี้พี่น้องแจ้งเบาะแสข่าว เราก็รีบเข้ามาดูนะครับ ก็บ่งบอกให้เห็นว่า ขณะนี้ครับบริเวณเกาะลิบงนะครับเป็นพื้นที่ที่มีหญ้าทะเลสมบูรณ์ และก็มีเต่ามีสัตว์ทะเลหายากพยูนอะไรเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็บ่งบอกให้เห็นว่าจำนวนเต่าเนี่ยครับได้เพิ่มจำนวนมากขึ้น ธรรมชาติแสดงว่าฟื้นฟู และก็มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นครับ
ค่ะ อ๋อ ที่โดยรอบทั่วไปในเขตห้ามล่าเราจะดำเนินการเพื่อตรวจสอบดู หรือเฝ้าระวังให้มันถ้ามันมาไข่อีกมันจะได้มีความอยู่รอด เราจะ ตรวจสอบกันยังไงดูต่อไปอะคะ
อ๋อครับตอนนี้เนี่ยเราจะทำงานร่วมกับพี่น้องชาวบ้านเกาะลิบงและใกล้เคียงนะครับ ในการที่ติดตามหา เบาะแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ทะเล ที่มีความสำคัญ เช่นพยูนเช่นเต่านะครับ ถ้าเกิดว่ามีการเต่าขึ้นบริเวณไหน เราก็จะมีตาสับปะรดช่วยดูให้คือพี่น้องที่ประกอบอาชีพหาหอยช่วงน้ำลงอย่างเงี้ยครับพอเขาเจอเนี่ยเขาก็จะมาร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการที่จะดูแลในการรักษาไว้ ผมคิดว่า มี พี่น้องเป็นช่วยชี้เบาะแสต่างๆ ก็คิดว่าความปลอดภัยของเต่าหรือสัตว์ทะเลอื่นๆ น่าจะดี แล้วก็เราก็คงจะพบเต่าเนี่ยขึ้นมาไข่อย่างนี้อีกหลาย ๆ พื้นที่รอบๆเกาะลิบงและใกล้เคียงครับ
ค่ะ นึงนะคะ
นี่ตรงนี้ลุ่มกับตรงนู้นส่วนนู้นครับไหนลุ่มตัวตรงนี้
อ๋อ อืม